ฮัลโหลเลกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชตเองนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเจ้าหนูเบียคุยะกันนะฮะก็เป็นเบียคุยะร่างตอนเด็กนั่นเองนะครับโอเคครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวข้อมูล skill ต่างๆจะเป็นยังไงแล้วก็แอนิเมชัน skill ต่างๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a
สำหรับเจ้าหนูเบียคุยะนะครับเขาจะเป็นสาย carry นั่นเองนะฮะแล้วก็มี soul ต่อสู้เป็น soul ต่อสู้เสือขาวนั่นเองนะครับ สำหรับ skill ที่ 1 ของเจ้าหนูเบียคุยะนะครับเขาจะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูรายเดี่ยวนะครับแล้วก็มีโอกาส 40% ที่จะทำให้เป้าหมายติด stun นะครับ1 turn แล้วก็ลดโอกาสต้านทาน critical ของเป้าหมายลง 20%นะครับเป็นเวลา 2 รอบ มากันที่ skill ulti นะครับเขาเนี่ยจะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูแถวหน้านะครับแล้วก็เพิ่มโอกาส critical ให้พันธมิตรทั้งหมดอีก 15% นะครับเป็นเวลา 2 รอบ หากการโจมตีนี้นะครับเป็นการโจมตีที่ติด critical เนี่ยเบียคุยะจะฟื้นฟูค่าความโกรธนะครับหรือค่า fury นั่นเองนะอีก 200 หน่วย หลังจากปลุกตื่นอาวุธนะครับ damage จะเพิ่มขึ้นอย่างมากและมีโอกาสที่เบียคุยะจะฟื้นฟู HP ด้วยนะครับ สำหรับ skill นี้นะครับก็เป็น skill ที่เอาไว้ใช้อัพเพื่อเพิ่ม Attack นั่นเองนะครับ มากันที่ skill passive ของเจ้าหนูเบียคุยะกันนะฮะเบียคุยะเนี่ยจะเพิ่มโอกาส critical นะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ตัวละครออกจากสนามนะครับโอกาส critical ของเบียคุยะจะเพิ่มขึ้นอีก 6% นะครับสูงสุดได้ 5 stack นะฮะ เมื่อใดก็ตามที่เบียคุยะนะครับโจมตีติด critical เนี่ยเขาจะได้รับ stack Hot Blood นะครับเป็นเวลา 2 รอบ สูงสุดได้ 3 stack นั่นเองนะ สำหรับ Hot Blood นะครับสรุปง่ายๆก็คือจะเป็น buff ที่เอาไว้ buff ให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะฮะก็คือจะเพิ่มโอกาส critical ให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับอีก 15% แล้วก็เพิ่มอัตราการลดความเสียหายของตัวเองนะครับก็คือของตัวเบียคุยะนะฮะอีก 5% นั่นเองนะ สำหรับความสัมพันธ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปดูแอนิเมชัน skill ของเจ้าหนูเบียคุยะกันนะฮะ
それはよかった。この白夜も嬉しゅうございます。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 
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าหนูเบียคุยะนะฮะก็ชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้ผมอย่างยิ่งเลยนะฮะแล้วก็ฝากไปกดไลค์เพจให้ด้วยนะครับผม โอเคครับผู้ชมสำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปรีวิวตัวละครที่ผมเคยทำไว้นะฮะอย่าลืมไปดูกันนะครับผมก็มีมากมายหลายตัวเลยนะตอนนี้ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากให้ผมรีวิวตัวอะไรนะฮะแปล skill ตัวอะไรให้ฟังนะครับก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวให้ดูนั่นเองนะ โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Don't you be afraid, everything will change you and I. Jumping off the edge, they say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.